อ่ะสุขสบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ วันนี้ออกงานจอบาดาลครับ อยู่ไกลๆบ้านเนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันครับ หรือว่าผู้ใดสนใจอยากสนใจอยากได้รถจอบาดาลกะติดต่อมาได้เลยพี่น้อง อ่า โอ้ย เมื่อวานเมื่อวานไปซื้ออะไรรถเกี่ยวมาครับ โอเคเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวสิลงคลิปให้มึง วันนี้เจอกันหน้างานครับพี่น้อง สนใจสอบถามติดต่อมาได้ครับ เจาะบาดาลหรือว่าอยากได้รถชุดเจาะครบชุดครับติดต่อมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ผมติขับคันนี้ไปหน้างานก่อนครับเจอกันครับ อ่ะตอนนี้รถกำลังเดินทางครับคอยเสียแตกครับพี่น้อง เปิดประทุนเปิดประทุนพี่น้อง ขับรถเปิดประทุน พอไกลครับสี่ห้ากิโลนี่แหละ เดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์เสียอยู่พี่น้อง รถแล่นย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจอกันหน้างานครับ ตอนนี้ถึงหน้างานเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้ตำแหน่งละ ได้ตำแหน่งแล้วครับ ตำแหน่งที่เขาสิเจาะ เป็นพื้นที่ถมไม้ครับเสียยากจังหน่อย ดินถมไม้มันสิมักสุดพังลงใส่ ทีมงานมาครบแล้วครับ ทีมงานมาครบแล้ว ได้ตำแหน่งละ นี่แหละ มากตำแหน่งลืมทายเพิ่นหาน้ำเหมือน <laughs> สูตรโบราณสูตรโบราณ <laughs>
มันมีคนนี่มันละ หมดจัก หมดแบบ
งามใหม่เนี่ยอย่างเนี้ยเฮ็ดไป <laughs> ใครเคยเนี่ย
หมดทำไมไม่มัน ตัวนี้ไม่ได้
สมัยใหม่มันก็ดาวเทียมเนาะ
ดาวเทียมแหละจับจับดาวเทียมกับตัวนี้ไม่ได้
ก็หาอันนี้คือเอาอีกคือเอาล่ะติ ตำแหน่งนะครับ อยู่ในบ้าน เจาะเจาะใส่งาน เจาะใส่งานครัวเรือน เออ ใส่งานครัวเรือน โอ้ยสีครับ ทำการแสดงนะครับ เดี๋ยวขึ้นฉากขึ้นฉากพี่น้องเขาเอิ้นขึ้นฉาก <laughs> ซับหมอลำเลย บ่ถึงได้แล้วได้แล้ว นี่ครับเพิ่มขึ้นฉากแล้ว <laughs> อ่าเรียบสลอย ตั้งเรียบร้อยครับ หืม นี่มันสิเสียบเหล็กกองยากเด้อ
คนลงอยู่บ่
<laughs> อืม
มาเฮ็ดบวกไกลๆพี่เด้อ ไอ้พี่เอามาเงาพี่เลย นี่เขาย้ายหนีเอา ไปเกี่ยวกันเลยตัวนี้
ติดแบบ
ส่วนอันนี้แตกดิ
แตกอะไร
เบิ่งเออหมองมึงต่อมือนั่น
เฮ็ดไม่ตัวยากเลย
เมื่อรอมันคือโก้ละ
แตกสายแตกหรือว่ายังแตก
เดี๋ยวเป้าหน้ามันขึ้นเหมือน มือจ่อลงสามเมตร
แต่เราไปจังไงมันคือดีว่ะ ได้อยู่ดอกเอาอันนั้นละบอกเล่าหรอกอะ บัดนั้นเฮาแล้วเฮาดึงขึ้นยังค่อยเอาอันกิ่งลงก็ได้ดอก เอาอัน นี่ละดึงขึ้น
เข้าไปคัดให้ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้อง ฉากเรียบร้อย นี่อีกหนึ่งขั้นตอนครับพี่น้อง หม้อน้ำ ต้องมีน้ำเลี้ยงนะ เขาก็มาหาแหล่งน้ำเพื่อที่สูบใส่รถ ไปบ่อที่เขาเจาะ อีกหนึ่งขั้นตอน อันนี้น้ำเสียวครับ น้ำได้หลายสิเป็นตะเห็นหน้าปังดีอยู่ อ่ะตอนนี้เริ่มขั้นตอนการเจาะแล้วพี่น้อง เจาะกันพังใช่ครับ แผนกน้ำกับน้ำนะครับ ต้องใส่ในได้เอาน้ำมาเลี้ยงครับแบบนี้ครับ พอเขาเจาะ เจาะแบบเพราะเป็นระบบล้มครับระบบน้ำ ตอนนี้กำลังลง ลงไว้เพื่อใส่กันพังครับ สุขสบายดีครับพี่น้อง ล้างจอเองครับเนี่ย ฝีมือเองฝีมือเอง <laughs> อาจารย์เป็นสอนแล้ว จอได้เลย ฮะ อาจารย์มาสอนเพิ่นแล้วครับ ตอนนี้กำลังกล้องเองได้น้องเขาถ่ายคลิปให้
อีตมก็หลายแต่ว่า
งัด งัด
คือมันตมเร็วแท้
เอาทำนั้น มัน ได้เปลี่ยนน้ำดูอยู่แล้ว ข้าวเดียวเป็นตมข้าวเดียวเป็นตมเลย โอ้ยจัก โอ้ยหวนทีมงานจากแก่พาแล้ว โดดลงอาบบ่พอ พอโดดโดดโดดลงอาบบ่
ก็ไปเรื่อยๆครับอ๋อ ตอนนี้เจาะกำลังสิได้ อีกสองเหล็กครับพี่น้อง เหล็กสองเส้น สิได้ระดับ เพราะว่า เจาะในครัวเรือนเจาะเลิกไม่ได้ครับเพราะว่า เดี๋ยวน้ำเค็มครับอ่า คือประมาณนี้เนาะ เพราะไงเจาะในครัวเรือนห้ามเจาะเลิก เจาะให้มันได้น้ำ เจาะเลิกเกินได้น้ำหลายก็จริงแต่ เค็มก็ใส่งานไม่ได้ครับ ตอนนี้เหลืออีกเหล็กสองท่อน อ่าก็โอเคครับ แล้วก็จะได้เทศน้ำให้มึง ประมาณนี้นะพี่น้อง ผมได้จอน้ำเพิ่นอยู่สองเหล็ก <laughs> จอได้ซอยเพิ่นอยู่สองเหล็กสองเส้น โอเคครับ ผู้ใดสนใจอยาก จอบร้านก็ศูนย์เก้าสอง สองหกสี่ สองสี่แปดสามครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้เครื่องอยากได้รถจอบร้านชุดนี้ขายกันครับพี่น้อง สนใจติดต่อมาได้เลยพี่น้องนะศูนย์เก้าสอง สองหกสี่ สองสี่แปดสามครับชวนใช้รถไถซิ่งชาแนลครับ ขายกันครับอืม อ่า รถจอนี่ก็ขายพี่น้องอ่าสนใจได้ครบชุดครับ เนี่ยครับชุดนี้เลยแหละชุดรถรถคันนี้แหละ อ่าอันนั้นรถรถ รถผมรถไว้ใส่งาน <laughs> อุปกรณ์ครบชุดอยู่ในรถคันนี้ครับอ่าครบหมดทุกอย่างครับ ไปถึงใช้งานได้เลยครับ อ่าราคาก็ต่อรองได้ครับต่อรองได้อ่า ผมตั้งไว้อยู่แสนหกนะพี่น้องต่อรองได้ต่อรองได้ เนี่ยครับเจาะแล้วนี่ก็เจาะหาเงินอยู่ปกติเนี่ยครับ โอเคนะพี่น้องนะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามชวนใช้รถไถซิ่งชาแนลให้มันให้น้ำเนี่ย เดี๋ยวสิท้ายจนว่าขั้นตอนการเป่า ว่าเขาสิได้น้ำหน่อยน้ำหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับ
แป๊บหน่อยหน่อยนี่
อ่าพี่น้องกำลังตอนนี้เป็นขั้นตอนการเอาเหล็กขึ้นครับ อ่า ถอดเหล็กถอดเหล็กก็เป็นถอดเหล็ก ขั้นตอนการถอดเหล็กครับ น้ำยังดันขึ้นมาอยู่ทีเลย <laughs> ถอดเหล็กแล้วก็คือการเป่าเช็คน้ำครับ มันพากันเล่นน้ำต้ม <laughs> ตอนแล้วก็ต่อดึงขึ้นเรื่อยๆทีละอันครับคัดไว้ นี่ครับเอาเหล็กเอาเอามาต่อเราดึงขึ้น
ไปเอาเล็กอีกตัวนึง ไม่มัด
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง คือการเป่าครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเป่าเดินนี่ เขาเรียกเป่าเช็คน้ำครับนะ
อยู่บ้านมาเด่น
เปียกเลยเขา เออเราไปทางพุ่นดอก ดำทางพุ่นเด้อเจ้า <laughs> โอเคครับ เจอกัน แต่กำลังเป่าครับพี่น้องขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการเป่า เอาน้ำไปล้างบ่อครับ จบขั้นตอนนี้คือเก็บของครับพี่น้อง เสครับเดี๋ยวไปเมืองตอนน้ำมันใสแล้ว เนี่ยตอนเป่าครับเช็คว่ามีน้ำบ่มีน้ำเนี่ยครับตัวนี้แหละ ตอนนี้ใส่ล้มครับต่อทอลงไปเพื่อเป่าข้างล่างครับ ตอนนี้น้ำกำลัง ล้างขึ้นมาครับว่าน้ำใสว่าใส น้ำเริ่มใสแล้วครับ บ่อเริ่มสะอาดแล้ว โอ้ น้ำก็ถือว่า เอาการอยู่พี่น้อง ได้ขนาดครับมันนี่คือเป็นช่วงเป็นช่วงน้ำ น้ำดีครับน้ำดี มันลุ้นกันว่าสิเค็มบ่เค็มครับ จะได้รู้ว่าเค็มบ่เค็มกะบาดนี้ละ ก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง เนี่ยครับน้ำที่ได้เขาได้ อ่า ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับหรือว่าผู้ใดสนใจรถจอบาดาลคันนี้นะ อ่าสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ สอง สี่ แปด สามครับขายกันครับพี่น้อง ชุดชุดรถนี่ขายหมดครับเนี่ย พร้อมเจาะเอ่อขายครับราคาหนึ่งแสนหกหมื่นบาท อ่าเนี่ยครับ ได้ทั้งรถเนี่ยครับอ่ารถ ที่เห็นทุกอย่างครับที่เจาะมาเมื่อนี้ทีนี้คลิปนี้ ทุกอย่างเลยครับอืม โอเคครับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สุขสบายดีสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ